ถาม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
เด็กหญิงทัชนกเถินหิตค่ะ
เหินหิต อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง บ้านอยู่ไหนลูกบ้านอยู่ไหน
ท่าคอยค่ะ
บ้านอยู่ท่าคอยอยู่แถวไหน
แถวหน้าวัดค่ะ
หน้าวัด <laughs> อยู่เคียงบ้านหมออ้าวเข้าไปใช้ได้ มาทางนี้หนูมาทางนี้หนูมาทางนี้
มากลางนะกรรมการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อเด็กหญิงชนาการสายเอกค่ะ
สายเอกสายโทได้ไหม <laughs> พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อก้องเกียรติเกิดทรัพย์ค่ะ
แม่ล่ะ
แม่ชื่อจำเนียนสายเอกค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้มาเบอร์มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาตรงกลาง
ตัวใหญ่ต้องมากลาง
นะมาตรงกลางชื่ออะไรครับ
ชื่อสุภาวดี
นามสกุล
ตัวพินทุ
ฮะ
ตัวพินทุ
โชพินทุ บ้านอยู่ไหนลูกบ้านอยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ ใช้ได้ใช้ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชักงง หนูมานี่
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์สวนมาค่ะ
แล้ว
ชื่อเล่นชื่อสวยจังอยู่ชั้นป .3/2 โรงเรียนอรุณประดิษฐ์ค่ะบ้านอยู่เขาลูกช้างค่ะพ่อหนูชื่อนายอนันต์สวนมาค่ะแม่หนูชื่อสาวรักษ์ชูโชติค่ะ
จำคำถามได้หมด ใช้ได้ ใช้ได้
ต้องเปลี่ยนคำถามแล้วหมอ
จำคำถามได้หมดเลย
ต้องเปลี่ยนคำถามนี้
มาต้องถามเลยตอบเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงณัฐิชามาลัยค่ะ
หน้าคุ้นๆ <laughs> บ้านอยู่ตรงไหน
หน้าสนามฟุตบอลค่ะ
ซอยอะไร
ไม่มีซอยค่ะ
เหรอ อ้าวไปนั่งได้ลูกใช้ได้ใช้ได้จะไม่มีซอย อ้าวเบอร์20
หนูชื่อเด็กหญิงภัคพรเพ็งมูลค่ะชื่อเล่นชื่อน้องครีมค่ะ
อยู่ปอไหนลูกอยู่ปอไหน
ป.3